สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูฝูงบินต่ำ ฝูงบินต่ำหรือว่ารถขุด จากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ โอ้ นี่ห้าเสือนะ ห้าเสือห้าสิงห์ ห้าเสือสี่ค่ายครับ โคจรมาเจอกัน โอ้ เล่นดินสมอง ฝนก็ตกพายุเข้าเลยพี่น้อง ดูคันแรกนั่นเนี่ย LIUGONG นะพี่น้อง LIUGONG LONKING แล้วก็ SANY แล้วก็ DEVELON BY DOOSAN ครับ เอ้ ทรงจะมืดๆนะ เสียงกระหึ่มครับเจ้าLIUGONG 920E แล้วก็ LONKING น้อง LONKING อยู่ข้างล่างครับนะ อยู่ข้างล่างสุด โอ้ต้องมีไม้รองด้วย ช่วงนี้พายุเข้า จะเห็นได้ว่ามีฝนตกครับนะ ฝนตกทั่วไทยเลยช่วงนี้ นี่ก็ยังตกอยู่ตก ตกตกหยุดหยุดครับช่วงนี้ SANY SY 200C แล้วก็ DEVELON BY DOOSAN DX 220A ครับนะ เห็นว่าสีส้มนะน้องอ่ะเดินตามไปใกล้ๆหน่อย โอ้ผม จะจมมันดิ ดินสมองเยอะครับไม่เป็นไรใส่รองเท้าบูทมา LONKING ครับ LONKING ก็ CDM 6225 ครับ รถขุด5คันหรือว่า4ค่าย5เสือ ตัวนี้ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ทั้งหมดนะครับรู้จากแดนมังกร SANY SY 200C อยู่ตรงกลาง โอ้ SANY ใช้4สูบครับ DEVELON LIUGONG LONKING ใช้6สูบนะครับ ว่ากันไป เสียงกระหึ่มครับ LONKING CDM 6225นี่ใช้ขมิ้นครับนะขมิ้น ไม่ใช่เป็นคำมิ้นนะ CUM ก็คำนะ MIN ก็มินคำมินนะครับ ใช้ขมิ้น 6B TA A 5.9 ครับนะ คือใช้บล็อกเดียวกันเลยครับนะเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันตัว LIUGONG 920E กับ LONKING นะครับ CDM 6625 ครับ โอ้ ก็ถือว่า กระหึ่มครับ จะเหมือนเครื่องคล้ายๆนะครับ ถ้าพูดตรงๆเนาะ อาจจะคล้ายโคมัสึ-7นะพี่น้อง เป็นรุ่นๆนะ กระหึ่มเลย <laughs> LONKING ก็ นู่นครับ อยู่ข้างล่างนะพี่น้อง อยู่ข้างล่างนะเห็นแต่บันท้ายนะ ส่วนอยู่ข้างหน้านี่ LIUGONG ครับ LONKING ก็ตีไปเลยครับ22 ตันนะ ส่วน LIUGONG ก็21 ตันครึ่งครับ SANY ก็ประมาณ21 ตันนะ204เป็น CM50 ครับนะ K3V ส่วน LONKING ก็น่าจะ K3 ครับนะ LIUGONG ก็น่าจะ K3 เครื่องยนต์แต่เครื่องยนต์มาไม่เยอะครับนะสำหรับ LONKING กับLIUGONG 150 พลังม้าครับนะ วัดรอบเครื่องก็ 1,950 รอบต่อนาที Euro 3 ครับหรือว่า stage 2 Develon by Doosan ใช้เครื่อง Doosan ครับนะ6 สูบนะครับ Doosan ใช้6 สูบนะ21 ตันนะครับ โอ้ร่วมด้วยช่วยกันเป็นงานทอยนะทอยขึ้นมาว่ารถวิ่งไม่ได้ Develon by Doosan DX220A ก็ ใช้เครื่อง Doosan นะ6 สูบ มี4 สูบก็คือ SANY ครับนะ SANY ใช้4 สูบ common rail CM50 Doosan Develon by Doosan Develon by Doosan นี่DX220A นี่ใช้ BD58 นะครับนะ TIS 6 สูบนะครับ โอ้ พลังมานี่ร้อยนู่นครับ172ส่วน SANY 158ครับLONKING กับ LIUGONG นี่150ครับนะ ถือว่าพลังมาไม่เยอะ กงกีก็ไม่แตกต่างครับนะ กงกีก็ไม่แตกต่าง 0.93 จะมี LONKING เนี่ย1คิวนะครับ คิว LONKING นี่ 1.1 นะ 1.1 นะครับ ส่วน LIUGONG ก็1คิวนะครับ เอา โอ้เดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้นก่อน มันรีวิวยากเหมือนกันพี่น้องเพราะว่าโอ้ <laughs> ไอ้เลนเยอะ ดินสมองเท่านั้นเลย เผลอไม่ได้จมนะครับนะ เดี๋ยวดูจะเดินดูรอบๆครับ ฝั่งนี้ใกล้ๆหน่อย โอ้ดูดินทราย <laughs> ดินทรายครับนะ ทรายแต่ว่ามันมีเลนด้วยพี่น้องเอ๊ะ โอ้ อ๋อขึ้นมันมีโพมีปวกอยู่มีปวกกัน <laughs> เอา ว่ากันไปครับ สานี204น่าจะหลายชั่วโมงแล้วเนี่ย ช่วงล่างพอกันครับนะไบเทค80เซน107แคเรีย2 5เสือใน พูดง่ายๆว่าประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับนะ บางท่านก็ถามว่าโอ้ ไอ้ Develon เนี่ยประกอบเกาไอ้มาจากเกาหลีใต้ไม่ใช่ครับนะ แต่เป็นดูซานนี่ เกาหลีใต้ครับนะ แต่ว่าถ้า เป็น Develon by ดูซานก็จะ ประกอบที่แดนเป็นแผ่นดินใหญ่ครับนะนี่ โอ้โหนี่ปลวกสวยครับนะ ฮึบ เดินรอบๆดู โอ้โห ดีใส่รองเท้าบูทมาไปน้อง มันไม่คุยเลย <laughs> รวมด้วยช่วยกัน ฮึบ โอ้ดูบันท้ายนี่ นี่ครับ6สูบนะ ฮึบ ดูผลงานหลายๆเดินรอบให้ดูเลย <laughs> ไหนๆก็มาแล้วครับนะ จัดให้พี่น้องได้ชมกัน เนี่ย โอ้ พูดง่ายๆว่าเป็นรถที่มาจาก แดนแผ่นดินใหญ่หรือ ว่า Made in China นะพี่น้อง โอ้ไปปิ้งให้พร้อมเลยสำหรับ Develon by Doosan ครับนะ ร่วมด้วยช่วยกัน เดี๋ยวผมเดินไปเรื่อยๆครับแถวนี้มีจอมปลวกครับ6สูบครับ6สูบ ใช้6สูบทั้ง3สำหรับLIUGONG LONKING แล้วก็ Develon ครับ เดี๋ยวบุกไปครับรอบๆหน่อย ภาวนาฝนอย่าเพิ่งตกครับพายุอย่าเพิ่งเข้า อ๋อ ร่วมด้วยช่วยกัน โอ้ <laughs> ห้าเสือครับจากแดนแผ่นดินใหญ่ มุมนี้สวยครับสวย จัดให้พี่น้องได้ชมกันเลย นั่น LONKING ครับนะ หน้าดินสวยมากครับนะ อ๋อ มันจะดินสมองประมาณแค่เม็ดครับ ที่เหลือก็จะแข็งนะครับแข็งอยู่ นั้นต้องเอาหน้าดินออกก่อน อีกคันอยู่นี่ครับ ตรงนี้ตั้งกล้องได้ 4 คันไหมน้อง โอ้ 21 ตัน ตัวนี้ใส่บุ้งกีน่าจะ 0.92 ครับ มันจะมี 1.1 นะ และ 1.2 ก็มีพี่น้อง แล้วแต่จะเลือกนะ นี่ใช้บุ้งกีเล็กนะครับ บางท่านถาม เอ๊ะเป็นดูซานเนี่ย ถ้าดูซานนี่ made in South Korea ครับนะ แต่ว่าถ้าเป็น Develon by Doosan เนี่ยประกอบแดนแผ่นดินใหญ่ครับนะ ค่าตัวจะถูกกว่าดูซานครับนะ รองรับ B10 B20 ครับ 6 สูบ direct มันมีบุ้งกี 1.2 คิวก็มีครับนะ ส่วน SANY นี่ 0.93 ครับ มิตซูบิชิ ค่าตัวนี่ปัจจุบันนี่อยู่ที่ 3,990,000 นะ ถือว่าค่าตัวไม่แรงครับไม่แรง แต่ผมไม่แน่ใจว่า LONKING CDM 6225 ครับนะ ขนาด 22 ตันเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่นะครับ Cummins นะ ใครใช้ Cummins นะครับ Cummins Direct ก็วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์พี่น้องนะ เดินทางมารีวิวให้น้องได้ชมกัน ต้องกางร่มแล้วก็ใส่รองเท้าบูทนะครับ ไม่งั้นมาไม่ได้ <laughs> อันนี้อยู่ข้างบนถอยไปเรื่อยๆครับนะ โอ้ที่จริงก็ขับรถมาถึงอยู่ เอ้า นี่ฝูงบินต่ำจากแดนแผ่นดินใหญ่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพื่อขุดอ่างเก็บน้ำให้ได้ใช้กันครับ เอาเวลาหมดเวลาพี่น้องฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ